สวัสดีครับวันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกห้านะครับ วันนี้จะพามาชมตัวยางของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับขนาด หนึ่งจุดเก้า อันนี้จะเป็นยาง ลายแรกๆเลยนะครับชื่อลายชื่อ Mud Slinger นะครับ หนึ่งจุดเก้า อ่าเป็นยาง แบบแรกที่ อาร์ ซี โฟร์ ทำมาสำหรับรถสเกลนะครับนานมากแล้วนะครับ นี่เป็นยางที่เล็กที่สุดของ ล้อขนาด หนึ่งจุดเก้า ของ อาร์ ซี โฟร์ ที่ทำมานะครับอันนี้ สูง เก้าสิบสาม กว้าง สี่สิบแปด นะครับ Mud Slinger นะครับ Mud ก็แปลว่า โคลนนะครับก็คือเป็นยางที่เหมาะสำหรับลุยโคลนนะครับ ก็ดอกก็จะโหดๆเลยนะครับ เป็นบั้งใหญ่ๆนะครับ น่าจะ เกาะแล้วก็ตะกุยได้ดีนะฮะแต่ว่า เหมาะสำหรับคนที่ใช้รถแบบ แบบ คลาสสิกนะครับแต่งแบบคลาสสิกก็คือขนาด เก้าสิบสาม ก็ถือว่าเล็กที่สุด ในยางแบบ หนึ่งจุดเก้า ของ อาร์ ซี โฟร์ นะครับ ก็ ดอกก็ ดอกก็แปลกนะเป็นบั้งๆนะครับแล้วก็ความนุ่มเนี่ยความนุ่มความนุ่มก็คือส่วนประกอบของตัวยางเนี่ยเป็นเป็นแบบ เอ็กซ์ สาม นะครับ เอ็กซ์ สาม ก็คือ Super Soft นะครับแรกๆเนี่ย อาร์ ซี โฟร์ ทำมาเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ เอ็กซ์ สาม นะครับ หลังๆก็จะเป็น นุ่มเหนียวเกาะนะครับอันนี้เป็นนุ่มนะครับอันนี้เป็นนุ่ม ก็เหมาะสำหรับการเล่นวิ่งเล่นในโคลนนะครับ ล้อเล็กๆนะครับ ใส่แล้วก็ถ่ายรูปออกมาก็จะดูโหดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมี ตัดตัวภาพนิ่งนะฮะใส่เข้าไปในวิดีโอนะครับให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นมัดสลิง Mud Slinger นี่จะมีสอง สอง สองความสองขนาดนะครับมีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นขนาดเล็กที่สุดนะครับ เก้าสิบสามคูณสี่สิบแปดนะครับกว้างสี่เออ ใช่ไหม เก้าสิบสามคูณสี่สิบแปดใช่ครับเก้าสิบสามคูณสี่สิบแปด ก็ รหัสคือ Z T ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับของ อาร์ ซี โฟร์ ครับก็สั้นๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามชมนะครับของเรามีสี่ช่องทางนะครับเผื่อจะไปตามกันนะครับก็จะมี YouTube เว็บไซต์ Instagram แล้วก็ Facebook นะครับสี่ช่องทางชื่อเดียวกันหมดคือชื่อ RC Scale Thailand นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ ไลน์ ก็คือ เอช ดี Alien นะครับ เดี๋ยวก็มีตอนท้ายขึ้นให้นิดนึงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ